ที่ใครต่อใคร ว่าคู่ใจคนนี้ที่รักกัน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้
ยังคิดถึง
เราพามาชมโปรโมชั่น
หนอเป็นได้เพียง
ชุดเครื่องเสียงครับวันนี้โปรโมชั่นชุดเครื่องเสียง สองคูณสอง สี่คูณสี่ แล้วก็ แปดคูณแปด ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับบรรยากาศช่วงนี้นะครับวันนี้เราอัปเดตกันไปครับทั้งเพจ ทั้งเฟซพร้อมๆกันไปเลยนะครับวันนี้นะครับให้ชมกัน สดๆกันครับวันนี้ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่ะ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ท่านไหนที่ยังไม่แชร์ให้ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำที่หัวใจร้องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำ
ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงวันนี้เราพามาชมชุดโปรโมชั่น กันนะครับวันนี้ สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันที่ลาน indoor ครับเราเจอกันที่ลาน indoor บริเวณโซนสาม นะครับ เอาเรามาดูตู้ลำโพงแขวนครับตู้ลำโพงแขวนนะครับวันนี้เราไลฟ์กันพร้อมทั้งเพจ ทั้ง เฟซบุ๊ก ครับวันนี้ <laughs> นะครับเอา ชมกันอย่างจุใจครับวันนี้ที่อุบลราชธานีครับเฮียมีทัศสามเมตรไหมครับทัศสามเมตรมีนะครับ สวัสดีครับคุณเปานะครับสวัสดีคุณเปา อาธรรมจักรนะครับสวัสดีพี่นพพรครับตู้แขวนลำโพงมีครับวันนี้อัปเดตกันสดๆเดี๋ยววันนี้เรามีโปรโมชั่น rack นะครับเป็นโปรโมชั่น rack rack สามฝาวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้พร้อมกับรถแห่รถยูนะครับวันนี้นะครับ รถแห่รถยู นะครับแล้วก็โปรโมชั่นสองคูณสองกันครับวันนี้ บอกเลยว่าเอาเก็บสายไฟให้หน่อยครับสายไฟ เก็บสายไฟเก็บเครื่องมือนะครับเก็บนะครับวันนี้อาจารย์ดีมเดชอุดมนะครับ <laughs> วันนี้ทีมงานออกไปส่งเครื่องเสียงของเรานี่เหลือแต่อาจารย์ดีมสวัสดี เมียใหญ่นะครับนะดูเสื้อดูเสื้ออาจารย์ดีมหน่อย สวัสดีเมียใหม่นะครับเมียใหม่อาจารย์ดีม นะครับ เมียก็ปลดทหารพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เอาเรามาชมชุดชุดโปรโมชั่นวันนี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ rack มีครับมี rack มีนะครับวันนี้ ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วมือสองอ่าดูใกล้ๆนะครับเอ้าเรามาเริ่มที่โปรโมชั่น ฮิตยอดฮิตนะครับที่ เรากำลังจัดให้ลูกค้าได้รับชมกันกับชุดเครื่องเสียงแปดคูณแปดโปรโมชั่นดีที่เด็ดอ่ะขอดูชุดนี้นะครับพี่ดาวขอดูชุดนี้หน่อย เสียบไฟชุดนี้ให้ดูหน่อยครับ ชุดแปดคูณแปดครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับชุดแปดคูณแปดเริ่มที่โปรโมชั่นนี้นะครับแปดคูณแปดนะฮะเปิดไมค์ครับเปิดไมค์ตัวนี้ ชุดแปดคูณแปดเป็นตู้ sub bass ตู้ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตที่ลูกค้าสั่งจองเยอะนะครับ ชุดแปดคูณแปดตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับแปดใบ ตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วพร้อมดอกลำโพง ไอ ดี สิบแปดนิ้วนะครับ ลำโพง ไอ ดี สิบแปดนิ้ว นะครับ ไว้สี่นิ้วแม่เหล็กสองร้อยครับตัวนี้ราคา นะตู้ sub bass พร้อมดอกก็ ห้าพันสามร้อย บาทจะอยู่ที่ราคาโปรโมชั่นเดิมส่วนตู้เสียงกลางครับ ตู้เสียงกลางกลางแขนแปดใบนะครับดอกกิฟแหลม Unit คอม สี่สี่ครับตัวนี้ network ในตัวนะครับตัวนี้ กับ network ในตัวนะครับตู้กลางแขวน สามจุดนะครับ แปดใบตู้ sub bass ก็เทอร์โบแปดใบมาดูชุดแต่งครับชุดแต่ง เรามาดูชุดแต่งครับตัวนี้ ชุดแต่งประกอบด้วยมิกเซอร์สิบหก Channel นะครับสิบหก Channel มิกเซอร์สิบหก Channel นะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับเอฟเฟกในตัวครับ
เจ้าเดินไกลห่าง
เอฟเฟกในตัว มีทั้งหมดสี่กรุ๊ปครับสี่กรุ๊ป แล้วก็มีสิบหก Channel นะครับมีคอมเพรสเซอร์ทั้งหมดแปดตัว อ๋อเอาลงครับเอาลงก่อนครับลงก่อน มีไฟ phantom สี่สิบแปดโวลต์ครับสี่สิบแปดโวลต์ แล้วก็สี่ parametric ครับตัวนี้สิบหก Channel นะครับทุกช่องทุก Channel มี low cut ถึงแปดสิบเฮิร์ตซ์แล้วก็ยี่สิบหก ดี บี ครับ มียี่สิบหก ดี บี ครับตัวนี้มิกเซอร์ตัวนี้ใช้งานอย่างจุใจนะครับตัวนี้ราคาประหยัดกันไปเลยครับตัวนี้ แล้วก็มี Power Amp สี่ Channel นะครับรุ่น เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ ขับ sub bass อ่า Channel ละสองใบครับเสียงกลางก็ขับ ที่สี่โอห์มนะครับตัวนี้เสียงกลางก็สี่ Channel เหมือนกันนะครับ cross สองทาง อี คิว แล้วก็ไมลอยครับไมลอย ไมลอยไม่ติดครับไมลอยไม่ติด แล้วก็พิเศษครับอ่ามาแล้วมาแล้วครับ อ่ามี dimmer ครับ dimmer นี่ครับในช่องไฟจะมี ดี เอ็ก มี dimmer ครับตัวนี้มีไฟแสงสว่างให้ครับตัวนี้แสงสว่าง อยากมีไฟโหลดให้ตัวนี้โชว์ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะสองร้อยสามสิบครับไฟที่โกดังแรงครับสองร้อยสามสิบแล้วก็ rack อลูมิเนียมครับ rack อลูมิเนียมครับนี่ครับ rack อลูมิเนียมแล้วก็มีไมลอยที่สามารถจูนขึ้นอ่านี่ครับไมลอยตัวนี้ครับจูนขึ้นปรับความถี่ได้ครับตัวนี้ จูนขึ้นปรับความถี่ได้ครับกับไมลอยชุดนี้นะครับ เวลาขึ้นชนกันเราก็ปรับขึ้นไปหาขึ้นใหม่ครับตัวนี้ ชุดนี้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับโปรโมชั่นเรามาฟังไมค์กันครับตัวนี้ เช็ค เช็ค อ่ะกดพิษออกให้หน่อยครับกดกดให้หน่อยกดออกให้หน่อยไม่กดกดกดสัญญาณนะเช็คสัญญาณก่อน เช็คสัญญาณสัญญาณ output ทั้งหมดนะสัญญาณ output กดออกทั้งหมดนี่เช็คสัญญาณทั้งหมด กดออกให้หมดครับกดออกกดออกครับกดออกกดออกให้หมดอ่าจะเช็คเลเวลใหม่ อ่านะครับเราดูไมค์ตัวนี้ครับเช็ค ยังไม่หมดครับยังไม่หมด ยังไม่หมดครับ อ่ะดูครับดูครับจากช่องไหน มาจากสัญญาณครับมาจากสัญญาณ อ่ะมาครับมาเช็คเช็คอ่ะมาแล้วมาแล้วเช็คตัวนี้ครับคลิปด้วย เช็คเช็คมันแรงครับมันคลิป เช็คสวัสดีครับอ่ะมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว แรงครับแรงเอาลงนิดนึงครับเราต้องเอาลง นี่ครับตัดนิดนึงครับไม่เป็นคลิป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทดสอบเอามาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับตัวนี้ไมค์ตัวนี้สามารถจูนความถี่ได้ครับปรับความถี่ได้อ่ะถือให้หน่อยถือให้หน่อยครับ อ่ะเรามาดูไมค์ครับมาดูไมค์ นี่ดังแรงครับดังแรงดังชัดเจนครับตัวนี้เนี่ยพอเราไม่ได้เปิดแรงครับตัวนี้ ไมค์ตัวนี้สามารถปรับจูนความถี่ได้นะครับเวลาคลื่นชนกันเราก็ปรับความถี่ให้คลื่นไปอีกคลื่นหนึ่งนะครับเผื่อไปเจอคลื่นวอเจอคลื่น ที่ แบบว่าคลื่นขยะเขาเรียกว่าคลื่นขยะที่คลื่นแบบคุมความถี่ตัวเองไม่ได้จะฟุ้งกระจายไปหาเครื่องคนอื่นที่ว่าความถี่ไม่ตรงนะฮะเราก็เรียกว่าคลื่นขยะก็สามารถปรับจูนคลื่นความถี่ให้ไปที่อีกหนึ่งคลื่นได้นะฮะตัวนี้ อ่ะเราปรับไมค์ก่อนครับที่นะครับปรับความถี่ไมค์ นะครับไมค์ให้ balance นะไมค์ให้ balance ตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้ครับ ตู้ sub bass ก็เทอร์โบสิบแปดนิ้วเหมือนเดิมครับสิบแปดนิ้วยังที่อยู่โปรโมชั่นเดิมกลางก็เป็นตู้แขวนสามจุดที่ราคาเดิม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทสินค้าใหม่แกะกล่องลำโพงโค้งหล่อตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ครับตัวนี้ยังอยู่ที่โปรโมชั่นตัวนี้เหลืออีกวันหกชุดเนาะ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เหลืออยู่หกชุดนะครับที่เหลือก็เป็นตะแกรงธรรมดานะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ชุด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเหลือแค่หกชุดเท่านั้นนะครับหมดแล้วก็หมดเลยกับโปรโมชั่นนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็มาดู rack ก่อนมาดู rack อ่ะนะครับเรามาดูชุด rack ครับชุด rack นี่ครับชุด rack ก็จะเป็น rack อลูมิเนียมครับ rack อลูมิเนียม สิบสอง ยู ครับเป็น rack สามฝานะครับเป็น rack สามฝา เอาจารย์นี้เอาฝาปิดให้ดูหน่อย เอาฝามาปิดให้ดูครับดูดูดูนี่ครับ เอาปิดฝาให้ดูครับปิดฝา rack ให้ดูหน่อยครับ อ่ะเราจะปิดฝา rack ให้ดูนะครับ นี่ครับ
ตัวนี้ครับ
นี่ฝานี้ก็ได้ฝานี้ก็ได้หรือว่าฝานี้ก็ได้
ได้ได้
เอาเอาฝานี้ฝานี้ เอาฝานี้เอาโทรศัพท์วางข้างในนี่ครับ เอาเก็บเข้าตรงนี้ครับเก็บมาตรงนี้ เก็บเก็บสายเข้ามาครับ เก็บยังไงให้มันปิด rack ได้ นี่ครับอาจารย์ดีมจะทำให้ดู อ่ะนี่ครับเรามาดู rack เอาปิดฝาปิดฝา เอาปิดฝานะครับแต่เพลงยังดัง นี่ครับ นี่ครับ rack ก็จะปิดฝาประมาณนี้ครับปิดฝา rack ก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ rack สิบสอง ยู เป็นผิวอลูมิเนียมครับมีล็อกบิดให้เรียบร้อยครับล็อกบิดให้เรียบร้อย นี่ครับล็อกบิดให้เรียบร้อยครับแล้วก็มีฝาปิดข้างหน้า ประมาณนี้นะครับเอาปิดฝา rack ครับปิดฝา ชุดนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทโปรโมชั่นพิเศษกับโปรดีทีเด็ดโปรโมชั่นวันนี้ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับชุดนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทมีล็อกบิดแล้วก็มีกุญแจสามารถล็อกกุญแจได้ตัวนี้ อ่ะเปิดครับเปิดครับเปิดโชว์เปิดโชว์ <laughs> ปิดแล้วก็เปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถแห่ต่อครับนะฮะรถแห่ต่อ รถแห่รถยูนะฮะวันนี้ลูกค้าสั่งจองที่โรงเรียนนะครับ เราจะส่งมอบอ่าวันนี้นะครับแล้วก็ทำขึ้นอีกหนึ่งคันเนาะทำขึ้นอีกหนึ่งคันสำหรับรถแห่รถยู รุ่นราคาประหยัดกันครับชุดนี้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับชุดแปดคูณแปดลำโพงโค้งหล่อสิบแปดนิ้วอัดกันแรงๆครับลำโพงโค้งหล่อนะครับตัวนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังหา ชุดเครื่องเสียงก็ฝากชุดนี้ด้วยกันครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับชุดลำโพงแปดคูณแปดพร้อมนะครับใช้งานนะครับคือลูกค้าสั่งไปแล้วก็ ใช้งานได้จริงครับอย่างที่สำคัญก็เรื่องระบบไมค์ครับไมค์ต้องใช้ไมค์ที่ดีหน่อยครับตัวนี้ในการ ใช้งานครับคือไมค์ที่ใช้งานที่เราใช้งานตัวนี้ครับคืออ่ะมาดูครับดูไมค์ ดูไมค์ครับตัวนี้ที่เราใช้งานคือลูกค้าซื้อไปแล้วใช้งานจริงได้ครับซื้อไปแล้วได้ใช้งานครับนี่คือ ชุดหลักๆที่เราทำนะครับถ้าเอาไปแล้วใช้งานไม่ได้ก็คือไปเจอคลื่นความถี่ที่มันเป็นคลื่นขยะที่คลื่นไม่ตรงกันนะฮะก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เจอคลื่นแทรกก็ปุ๊บอ่ะ ไมค์ตัวนั้นก็คือใช้งานได้แล้วครับก็คือ ต้องใช้ไมค์สายแทนเราเลยนำไมค์ที่ใช้งานได้จริงคือมีคลื่นรบกวนก็จูนคลื่นใหม่ได้ก็ ให้ชมไมค์ตัวนี้นะฮะ นะครับไมค์ตัวนี้จูนคลื่นปรับความถี่ได้ทั้งเซตนี้ทั้งหมดแปดคูณแปดอัดกันแรงๆเสียงไมค์ชัดเจนแน่นอนครับตัวนี้รับงานได้เลยครับลูกค้าสามารถรับงานได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์แปดใบ sub bass ก็สิบอ่า sub bass ก็แปดใบเซตแปดคูณแปด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทมิกเซอร์สิบหก channel นะฮะแล้วก็ชุดราคาประหยัดอีกหนึ่งชุดนะครับชุดราคาประหยัดชุดไหนนะ เดี๋ยวดูก่อนชุดไหน มันมีอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้หรือเปล่า หรือชุดหรือชุดนี้เอ้าอีกชุดหนึ่งนะที่หกหมื่นกว่าบาทนะ
ไม่ใช่ขายไปแล้ว
ขายแล้วใช่ไหม
ครับ
เอางั้นประกอบใหม่อีกหนึ่งชุดนะประกอบใหม่อีกหนึ่งชุด แล้วก็ชุดนี้ก็อะไรนะหก ชุดนี้เป็นหกอ่า sub bass หกใบแล้วก็
กลางกลางสี่ใบ
กลางสี่ใบนะครับ sub bass หกใบกลางสี่ใบก็ได้รีวิวแล้วตัวนี้เนาะ
รีวิวครับ
หกหมื่นเท่าไหร่นะหกหมื่นสามพันเอ่อแปดหมื่นสามพันบาท แปดหมื่นสามพันบาท sub bass หกใบกลางแขวนสี่ใบ มิกเซอร์ก็ครบเซตเนาะแต่เราเปลี่ยนไมค์ให้นะเราเอาไมค์ตัวนี้เปลี่ยนออกให้เนาะใช้ไมค์ที่มันจูนได้เพราะวันนั้นไปส่งเครื่องเสียงแล้วเจอคลื่นแล้ว เจอคลื่นวอมาแทรก เอาเรามาดู เอาเดี๋ยวไหนครับกล้องไหนตรงๆเนี่ยเรามาดู rack วันนี้จัดโปรไหมวันนี้ เขียนว่าให้จัดโปรโมชั่นนะครับเอา rack สามฝานะครับผิวอลูมิเนียมโอ้โหอะไรแล้วครับ โอ้โหเป็นชุดเลยครับ Rack สามฝานะครับ ผิวอลูมิเนียมนะครับวันนี้ rack สิบสอง ยู ผิวอลูมิเนียมนะครับมีล้อตัวนี้ครับล้อแข็งแรงทนทานครับตัวนี้ มีลูกปืนครับตัวนี้ล้อแข็งแรงทนทาน ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อที่สามารถหมุนได้ทั้งหมดครับนี่ครับหมุนได้ทั้งหมด ทุกตัวนะครับหมุนได้นะครับนี่ครับแล้วก็มีล็อกบิดมีล็อก กันเลื่อนเนาะนี่ นี่ครับแน่นครับจะไม่ขยับวะนี่ แน่นตัวนี้ครับเป็น rack ผิวอลูมิเนียมครับผิวอลูมิเนียมเรามาดูกันครับ rack ผิวอลูมิเนียมครับตัวนี้เป็น rack สามฝานะครับนี่ครับ อ่ะเปิดตัวนี้ครับเปิดตัวเอาเปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ก็ได้พี่ดาวเปิดตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ครับ rack สามฝาผิวอลูมิเนียมราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันนี้แล้วก็มีฝาบนนะอาจารย์ดีมมาเปิดฝาบนหน่อย อาจารย์ดีมเปิดครับตัวนี้เปิดฝาบน แล้วตัวนี้ ผิวอลูมิเนียมเอาเปิดฝาครับเปิดฝาก่อน นะครับแนะนำชุดโปรโมชั่นวันนี้นะครับ rack สามฝาเรา กลับเข้ามาที่ราคายังอยู่โปรโมชั่นขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าวัตถุดิบค่อนข้างที่จะแพงหน่อยตัวนี้ rack สามฝาผิวอลูมิเนียม ขายในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้เลยนะครับตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท rack สามฝาผิวอลูมิเนียม สิบสอง ยู ตัวนี้นะครับราคาที่โปรโมชั่นพิเศษขยับขึ้นมาอีกประมาณสามร้อยกว่าบาทนะจาก สามพันเจ็ดร้อย ก็ขอกันอีกนิดนึงครับขออีกนิดนึงเพื่อให้ อ่าเพราะราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆวัตถุดิบอุปกรณ์ล็อกบิดต่างๆก็ ค่าอุปกรณ์ก็แพงขึ้นมาครับเพราะว่าอลูมิเนียมนี่ถือว่าแพงครับแพง ขอ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้ราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทขอราคานี้โปรโมชั่นนี้จะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นก่อนครับเนาะขอโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทท่านไหนที่จะสั่งจองก็ทักเข้ามาเลยนะครับ rack สามฝาผิวอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ rack ที่เราใส่ power amp เนาะ rack ชุดนี้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนี่ครับผิวอลูมิเนียมอย่างดีครับมีล้อมีที่ยกครับมีล็อกบิดให้แข็งแรงทนทานครับตัวนี้ rack ล็อกบิดที่บอกว่าคุณภาพครับตัวนี้นะครับ ล็อกบิดแล้วก็หูจับ สามารถวางมิกเซอร์ได้ครับตัวนี้วางมิกเซอร์ได้ข้างบนครับสิบหก channel นะครับได้ทั้งหมดสิบหก สิบสอง สิบแล้วก็วางเป็นอย่างอื่นได้ให้ตัวนี้เนาะ ราคาก็อยู่ที่นะฮะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาโปรโมชั่นนี้จะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นกับโปรโมชั่น โปรดีทีเด็ดนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสนใจก็ทักเข้ามาเลยครับโปรโมชั่นนี้ก่อนที่จะขยับขึ้นไปอีกนะครับอยากให้ลูกค้าได้ใช้อุปกรณ์ที่ในการ safety คุณภาพสินค้านะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแหละมาดูที่เรา ที่เราเอาใส่ครับตัวนี้แหละ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ สามารถใส่มิกเซอร์ สิบสอง Channel มีปีกเต็มครับแล้วก็ สิบหก Channel มีปีกเต็มมีฝาบนปิดนะนี่ครับ rack ตัวนี้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็น rack นะครับนี่ครับที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ที่เรายังไม่ใส่ก็ตัวนี้นะครับอ่ะมาดูครับมาดูที่เรายังไม่ใส่ ก็เป็นตัวนี้นะครับ สามพัน เก้าร้อย เก้าสิบ บาท rack สามฝานะครับ rack สามฝาผิวอลูมิเนียมราคาโปรโมชั่นโปรดีที่เด็ดขยายเวลาจนถึงสิ้นเดือนนี้มิถุนายนนี้เท่านั้นกับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท rack สิบสอง ยู สามฝาผิวอลูมิเนียมนะครับคุณภาพงานสวยงามจากร้านอุบลมิวสิคซาวด์เราทำให้ลูกค้าได้สินค้าที่ราคาถูกยิ่งขึ้นก็ฝากด้วยกันแล้วกันครับกับ rack สามฝาครับสนใจก็ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับ อ่ะ มารายการต่อไปครับอ่ะเรารายการนี้นะครับ เมื่อวานก็ได้รีวิวไปแล้วครับรีวิวไปแล้วเมื่อวานนะครับวันนี้เราพามาชม เรารอนั้นดีใช่ไหม
ลั่นลั่นเลยลั่นเลยลั่นเลย
อ่ะไปไปเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เอานี้ไป เอาตัวนี้ไป อ่ะเปลี่ยนไม้ครับเปลี่ยนไม้เรามาใช้ไม้รถแห่ครับตัวนี้อ่ะเอาแทงนะครับแทงรถแห่ อ่ะเราไปเสียบเครื่องปั่นนะเพราะเครื่องปั่นดังแรงครับไม่เติมน้ำมัน เช็คเช็คเช็คโอ้โหเสียงครับ
อุ้ยลั่น <laughs> ถอยก่อน
เอาขึ้นอีกนิดนึงครับ โอ้สุดยอดนี่นะครับสุดๆเลยครับ ชัดไหมชัดไหมพี่ดาวชัดไหม
ชัดครับ ชัด
นี่ครับชัดชัดมากครับเสียงไมค์นะครับบอกเลยว่าไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ก็ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ห้าร้อยบาทแต่ว่านะครับบอกเลยว่าอ่ะขอ low อีกนิดนึงขอ low อีกนิดนึงครับเอา low ขึ้นอีกนิดนึง นี่ low low ไมค์ครับ low ไมค์เอา low ไมค์ขึ้นนิดนึงครับ อาจารย์มิกนะครับโอ้อาจารย์อาจารย์ดีมิกครับ ให้มันเสียงใหญ่ๆครับมีพลังหน่อยเสียงใหญ่ๆมีพลังหน่อย เออเฮ้ยมันใหญ่ๆให้เสียงไมค์ใหญ่ขึ้นมาอีกเอา low ขึ้นช่วยครับ นี่นะครับเออนี่นี่ครับเอา low ขึ้นหนักๆนี่ครับหน้าตู้ก็สบายครับพูดสบายครับหน้าตู้นี่ครับหน้าตู้โอ้เสียงดังแรงเนาะดังแรงครับดังแรง ตอนนี้เราจะทำให้สำหรับโรงเรียนนะครับที่สั่งมาชุดนี้ ตามที่สั่งจองมาคืออยากได้ ชุดสองคูณสองแต่ว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ นะครับที่ตั้งมาคือสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วก็สามารถ เอาออกมาข้างนอกได้แล้วก็เอาข้างในหอประชุมได้ ก็คือเราเลยทำชุดนี้ให้สามารถเข็นได้ครับตัวนี้เอาเข็นได้ไหมครับเข็นได้ไหม สายถึงไหมเข็นได้ไหม
ซ้าย
เอาเข็นมาเข็นมานี่ครับอ่าเดี๋ยวนะครับ
ซ้าย
โดนสายไหมสายไหม โดนสายนะ โอ้สายไปแล้ว ไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินไปเดินไปครับตัวนี้สายแล้วเนี่ย
สายกองชุด
สายกองชุด
ครับ
สายกองชุดโอ้ยังไม่ได้ลิงก์เนาะอ่ะไว้นี่ก่อนตัวนี้สายใหม่เนาะ อ่าเดินหน้าเดินหน้ามาเดินหน้ามาเดินหน้ามา นี่ครับสามารถ อ่ะเอาติดสายไฟก่อนเอาไม่ได้ต่อเอา เอาพอพอครับจะติดสายเครื่องดนตรีครับ ถ้าเป็นอ่า เราเคลื่อนที่ก็จะเป็นประมาณแต่ว่าสามารถขยับได้เนาะขยับได้ใส่เครื่องปั่นก็สามารถเข็นไปได้ก็รับงานได้ครับตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทกับชุด สองคูณสอง สิบแปด นิ้วเทอร์โบลำโพงนี่ฮะบอกเลยว่าคุณภาพครับตัวนี้อัดได้แรงครับเสียงกลางก็เป็นแหลม unit คอม สี่สี่ นะครับ network ในตัวดอกลำโพงกิฟไมค์ก็จะชัดขึ้นมาครับเสียงไมค์จะชัดขึ้นมานะครับตัวนี้ไมค์จะแรงครับ sub bass ก็ถือว่าคุ้มนะครับตัวนี้กับราคา ห้าหมื่นสองพัน บาทมี sub bass สองใบนะครับแล้วก็กลางแหลม unit ดอกลำโพงอ่ากิฟนะครับแหลม unit คอม สี่สี่ แล้วก็ network ในตัวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ตู้แขวนสามจุดนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟ สองจุดห้า ครับตัวนี้ เครื่องปั่นไฟทุกอย่างนี้เป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดครับเครื่องปั่นไฟครบรถเข็นก็พร้อมใช้งาน Power Amp นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ Cross อี คิว แล้วก็ Mixer แล้วก็กล่อง rack รวมระบบสายทุกอย่างนี้ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาท พร้อม สามารถรับงานได้นะนี่
เอาได้
สามารถรับงานได้ครับขอแค่เติมน้ำมันเข้าไปครับ รับงานได้บอกเลยว่าคุณภาพเสียงนี้ไม่เป็นสองรองใครอยากให้มาฟังดูครับเสียงนี้อัดได้แรงเพราะว่าเรานำ power ที่ match กับดอกลำโพง เสียงกลางเสียงเบสก็คือลำโพง match กันครับกำลังวัตต์ไฟก็แอมแท่นเดียวก็ไม่กินเท่าไหร่ครับไม่กินไม่กินไม่กินกำลังไฟนะครับ ก็นี่ครับถ้าจะเล่นดนตรีสดนี่เรามาดูครับที่เรากำลังเช็คตอนนี้ นี่ครับนี่ เรากำลังนำกลองครับมาเช็คตัวนี้บอกเลยว่าเสียงนี้แน่นเป็นแน่นครับตัวนี้เสียงกลอง ทั้งกลองไฟฟ้าแล้วก็เอาแต่เบสเนาะเบสกับเครื่องดนตรีมาใส่ก็ ร้องเพลงก็ประมาณนี้อ่ะยืนตรงนี้ก่อนนะเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนิดเดียวเนี่ยใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนิดเดียว เดี๋ยวก็จะเป็นเสียงร้องนะนี่ นี่ครับเอาเอฟเฟกต์เข้ามานิดเดียวเช็ค นี่เอฟเฟกต์นิดเดียวนะครับใส่เอฟเฟกต์เข้าไป นะครับ เช็ค นี่ครับ เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงครับนี่ เอาหางเลยหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับทดสอบทดสอบ เช็คสวัสดีครับนี่ครับเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปอีกนิดนึงครับ เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาอีกนิดนึงครับก็จะได้ เนื้อเสียงที่ มีพลังขึ้นมาครับมีพลังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่เอาเสียงก็ได้เองครับตัวนี้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เสียงครับตัวนี้ เอาลงเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้ครับเสียงก็จะชัดขึ้นมานะครับก็ฝากชุดนี้แล้วกันแล้วกันนะครับห้าหมื่นเท่าไหร่นะ ห้าหมื่นสามพันบาท กับชุดเครื่องเสียงนะฮะชุดเครื่องเสียงสองคูณสองพร้อมรถแห่พร้อมเครื่องปั่นไฟพร้อมระบบเสียง ห้าหมื่นสองพัน บาทสวัสดีครับสวัสดีคุณคมสันเสียงกงนะครับวันนี้เราไลฟ์พร้อมกัน ทั้งเพจนะครับ เพจเราก็ให้ฟังเพลงกันยาวๆนะครับส่วน Facebook ก็มาชมไลฟ์สดข้างนอกครับวันนี้ไลฟ์สดพร้อมกันสองอย่างพร้อมกันนะครับเหลือแต่ใน YouTube เนาะยังไม่ได้ไลฟ์ก็จะไลฟ์พรีเมียมกับที่เพจต่อนะครับวันนี้ก็ฝากติดตามชุดนี้แล้วก็แล้วกันแล้วก็โปรโมชั่นราคากล่อง rack นะครับแล้วก็โปรโมชั่นราคาตู้ลำโพงนะครับวันนี้ก็ฝากลูกค้าสนใจรายการในวันนี้วันหยุดพักผ่อนครับของหลายๆท่านนะครับก็สนใจก็สอบถามได้ตามโปรโมชั่นที่เราได้แจ้งไปแล้วนะครับสดๆจากอุบลราชธานีครับวันนี้วันหยุดพักผ่อน ของหลายๆท่านก็สนใจเครื่องเสียงก็สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่งเดี๋ยวรอนักดนตรีมาเราจะพามาชมนี่ครับ ชุด รถแห่ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทพร้อมกับดนตรีสดนะครับอัปเดตขึ้นมาให้ลูกค้าได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกรับงานได้จริงครับแต่ว่าต้องไปจอดนี่ครับเพราะพื้นที่ไม่พอนะครับต้องสะพายเอาครับนะสะพายมันนะสามารถเล่นสดได้ก็คือเอากองต่อมานี่ครับกระเดื่องแล้วก็คล้องเอา นะครับดนตรีสามชิ้นครับมีพิณมีคีย์บอร์ดอย่างนี้ก็มีเบสหรือว่าก็สนุกได้เหมือนกันครับแล้วก็มีนักร้องอย่างนี้ครับราคานี้ก็ ห้าหมื่นสามพัน บาทรับดนตรีสดได้ไหมบอกว่าได้ได้ครับตัวนี้กระเดื่องแล้วก็ซาวเสียงก็ถือว่าคุ้มนะครับรับดนตรีสดได้ครับราคาถามว่า ห้าหมื่นสามพัน บาทรับดนตรีสดได้ไหมก็รับได้ครับก็ซื้อแค่สายแจ็คสายลำโพงก็สายสัญญาณไปไปต่อเพิ่มเนาะก็กระเดื่องก็เป็นกองไฟฟ้าอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ดนตรีสดเต็มวงก็ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มหน่อยนะครับ นะครับอุปกรณ์เพิ่มไปอีกหน่อย นะครับชุดนี้ก็ ราคาไม่รวมกองชุดนะครับไม่รวมกองนะตัวนี้ ห้าหมื่นสามพัน บาทพร้อมเครื่องปั่นไฟพร้อมระบบพร้อมรถเข็นเข็นไปรับงานได้เลยครับตัวนี้เข็นไปออกงานได้เลยนะครับรถแห่นะครับตัวนี้นี่ครับสิบแปดนิ้วอัดแรงๆครับตัวนี้นะครับ อาจารย์ดิมฟังเสียงหน่อยอาจารย์ดิม เดี๋ยวอาจารย์ดิมต่อสายครับต่อสายให้ฟังนี่ครับชุดนี้นะครับพร้อมไม้สายนะครับแถมไม้สายหนึ่งตัวตู้ก็เป็นตู้แผนสามจุดนะครับ เดี๋ยวสปีกคอน ทุกอย่างพร้อมใช้งานครับตัวนี้นี่ครับ เรามาฟังเสียงเรามาฟังเสียงกันครับตัวนี้เราเราต่อผ่านระบบนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะอัพเราจะรีวิวให้ดูอีกรอบตอนเราไปต่อผ่านระบบเครื่องปั่นไฟต้องเข็นไปข้างนอกนะเพราะว่าดังแรงครับดังแรง นะครับเสียงเครื่องปั่นก็กับเสียงเครื่องเสียงก็สุดๆเลยครับบอกว่าดังครับดัง น้ำมันเบนซินครับเติมน้ำมันเบนซินตัวนี้ ห้าหมื่นสามพัน บาทมาเข็นไปเลยครับรับงานบอกเลยว่าไม่อายครับเสียงไมค์นี้ชัดนะครับอยากให้ลองเดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่หน้างานจริงครับลูกค้าจ้างแค่ สองพันห้าร้อย บาท นี่ครับ สองพันห้าร้อย เปิดซาวนะครับ สองพันห้าร้อย บาทรับเปิดซาวนะครับ นะครับน้ำมันเติมให้แค่สามร้อยหรือห้าร้อยหมดน้ำมันก็หมดเลยครับ <laughs> อ่ะฟังเสียงก็ฟังเสียง
โควิดสิบเก้านะ ก่อนห่างกันสองเมตร
เอาเรามาฟังเสียงก็ฟังเสียงนะครับฟังเสียงกันเอาเอาพอดีแล้วจะเปิดแรกครับ
อายนอนอายตายใจแท้หัวใจเป็นแผลอยู่ในเสางงงแปลความคงไม่ได้แบบไม่มองสังหน้าไปก่อนหาหอดบาบาจักคำจังใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตาน้องเสียน้องบ่จดลืมคนต่างต่อยน้ำตาหน่อยนั่งแน่เจ้ายิ้มแย้มไป
อ่ะ เอาฟังเสียงก็ฟังเสียง
ใจพอเจ้าบอกอายยังแค่แค่น้องคือเก่าน้องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าเสียเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำทำใจบ่สู้กับไผแกงไผยันคือก็แล้วแต่อายตายยืนเธอเลยมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอา ใคร เจ็บเจ็บ ทำใจได้เจ็บปวดปานใดก็ทนได้คือเก่าทำใจได้เจ็บปวดปานใดก็ทนได้คือเก่าใจมันมักแต่เจ้าเหงาบ่ตายก็ปิดบังประพังก็มักง่ายออกจากหัวใจบ่มีไผมาแทนเด้อเด้อน้อง ได้แต่มองมองน้องกับเขาเศร้าใจอีหลีด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวัง
โอ้สั่นครับสั่นครับสั่น
ตึกตึกแน่นหน้าอกเลย
สั่นหมดเลยครับสั่นหมดเลยครับเป็นไงครับอาจารย์ดาวสุดๆไหมครับ
น่ะ สุดๆแน่นหน้าอกเลยครับอึกอึก
ขนาดเปิดไม่แรงครับเนาะ
ครับ
คือ power amp กับตัวนี้มัน match กันครับเสียงก็เลยออกมาชัด แล้วก็กำลังวัตต์ก็ไม่กินครับตู้ทุกอย่างเนาะจะดีเนาะทุกอย่างมัน match กันครับถ้าเราใช้ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ไม่ match กันเหมือนกับเราใช้รถบรรทุกนะครับถ้าเราเอายางเล็กไปใส่ รถมันก็วิ่งมันก็ร้อนครับมันก็พัง ครับเหมือนกับเราถ้าเอายางใหญ่เกินไปใส่รถบรรทุกมันก็วิ่งไม่ได้ครับเราก็เอาที่มัน match ที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดความถี่ ดี บี ทุกอย่างต้อง match กันครับถ้าอยู่หน้าตู้อย่างนี้มันกับไม่ไม่ให้มันหอนเราก็ต้องทำ balance ความถี่ให้มันได้คือถ้ามันหอนจี๊ดอย่างนี้ก็ สี่เค เราดึงลงถ้าหอนแบบเสียงกลางคือทำให้ไม่หอนก่อนนะจะได้รู้ว่ามันหอนที่เกิดความถี่ไหนที่มันเกินมานะลูกค้าก็ทำได้ ไม่ต้องใช้คอมเพรสเซอร์ช่วยไม่มันก็ไม่หอนแต่เรา balance ที่ อี คิว กับ balance ตัวที่ cross ให้มันลงตัวกันก็ไม่หอนแล้วไม่เทคนิคง่ายๆก็คือเราจะประหยัดอุปกรณ์นะครับที่เราใช้งานจริงแต่เรื่อง feedback ดนตรีสดต่างๆเราก็ต้องใช้เหมือนเดิมครับเพื่อการทำงานที่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทพร้อมระบบเครื่องปั่นไฟทุกอย่างพร้อมเซ็ตเดี๋ยวเราจะไปรีวิวข้างนอก หน้างานจริงจะไป แห่เจ้าบ่าวแล้วเราจะอัดคลิปมาให้ดูสำหรับลูกค้าที่รอชมนะครับ เท่าไหร่นะสอง สองพันห้าร้อยเนาะ ลูกค้าจ้างไป สองพันห้าร้อย นะครับเปิดก็เอาจนเลิกเมาเลยครับ
เปิดเพลง
นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับก็ไปแห่ครับแห่ไม่เกินชั่วโมงเนาะเปิดซาวเอาครับแต่ว่าต้องเข็นช่วยกันนะครับลูกค้า <laughs> เจ้าภาพต้องเข็นช่วยกันนะครับนี่ครับ ตอนไปก็ตามพวกลิฟต์ขึ้นครับขึ้นรถกระบะไปแต่ตอนกลับก็แล้วจะเอาลงนะครับอ่ะฝากชุดนี้ครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทกับชุดราคาประหยัดฝากติดตามที่ สามช่องทางครับที่ช่อง เพจที่เรากำลังไลฟ์สดตอนนี้เราไลฟ์ผ่านเพจเนาะ ไลฟ์สดผ่านเพจที่ที่เราไลฟ์ตอนนี้ก็คือไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ Facebook ที่เราไลฟ์ตอนนี้ก็คืออุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่นะครับส่วนเพจที่เรากำลังไลฟ์เปิดเพลงให้ฟังตอนนี้สี่ชั่วโมงเต็มนี้ก็คือผ่านเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีส่วนติดตามชมคลิปโปรโมชั่นต่างๆย้อนหลังครับคลิปต่างๆที่เราจะอัปเดตขึ้นมารีวิวต่างๆก็โปรโมชั่นสินค้าชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปด สิบสองคูณสิบสอง สิบหกคูณสิบหก ก็ รับชมได้เลยครับ <laughs> ที่ผ่านช่องทาง ช่อง YouTube ครับอุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับอีกหนึ่งช่องทางผ่านช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอจวดอาจารย์ต๋องแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องตามหากันยังไม่เจอเลยครับตั้งแต่เมื่อคืนขึ้นมาสิบนาทีที่เหลือก็หายไปแล้วครับกับโกต๋องตายสูงตายทุกวันแน่นอนนะครับทุกวัน ตายสูงแน่นอนครับ แต่เมื่อวานก็ตายดับเนาะนอนนอนอ่ะฝากชุดนี้แล้วกันแล้วกันครับชุดเล็กราคาเบาๆมีครับ เก้าพัน บาทชุด เก้าพัน บาทสองคูณสองเนาะเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูเนาะสองคูณสองกำลังทำแล้วก็เตรียมชุดไปพนมไพรนะสี่คูณสี่ครับสี่คูณสี่ส่งพนมไพรอีกหนึ่งชุดนะครับวันนี้กับชุดสี่คูณสี่เดี๋ยวกำลังประกอบอาจารย์นี้ประกอบยังครับกำลังเนาะ พนมไพรครับชุดสี่คูณสี่เนี่ยอ่ะกำลังเอาดูชุดสี่คูณสี่นะครับ เนี่ยกำลังประกอบครับตัวนี้ เดี๋ยวรอสักครู่ครับชุดสี่คูณสี่เราจะรีวิวให้ดูครับอีกสักครู่นะครับชุดสี่คูณสี่เตรียมส่งพี่น้องทางอำเภอพนมไพรนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะกับชุดเครื่องเสียงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับ ทุกช่องทาง ของร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกง ผ่าน Facebook ผ่านเพจผ่านช่อง YouTube นะครับก็ฝากติดตามแล้วแล้วกันเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ